วันนี้มาดู
ครับผม
หน่วยก้านน้องๆแล้ว
วันนี้ก็มาดูหน่วยก้านทั้ง
อ๋อ
8 คนสุดท้ายของ The Star 11 นะครับ
ค่ะ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ รุ่นน้องอีกหนึ่งปีเข้ามาในครอบครัว The Star ของเรานะครับผม
ใช่ค่ะ อื
เป็นสคริปต์ครับ
ม
เป็นสคริปต์ที่
สคริปต์
ทำไปตามสคริปต์ทำไปตามสคริปต์
อะไรฮะ เชียร์หลายคนครับ เชียร์หลายคนได้ติดตามผลงานตั้งแต่รอบคัดเลือกที่ผ่านมา แล้วก็เห็นว่าแต่ละคนก็มีแนวทางที่ชัดเจนมากๆในแต่ละคน บางคนก็ไปสายร็อกสายเต้นสายร้องก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ เราดีใจนะที่มีน้องๆเก่งๆเข้ามาอย่างมาตังก็เป็นเด็ก15ที่ต้องบอกเลยว่าเขามีความสามารถค่ะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามนะคะ The Star ปีนี้ทุกๆคนเลยมีความสามารถจริงๆอย่างน้องมาตังก็ได้เห็นกันไปแล้วอย่างสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ ใช่
ก็ให้กำลังใจซะมากกว่านะคะเพราะว่าทุกคนต้องมีความตื่นเต้นกันอยู่แล้ว
ครับ ถูกต้อง
วันๆเหรอครับ ก็มีขาสั่นครับ
ขาสั่นทำไมอ่ะ
<laughs> ปวดหลังครับ
อ๋อ
<laughs> คือจริงๆเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าแต่ละคนมีของ แต่ละคนมีสไตล์ที่มันแตกต่างกันออกไป
อืม
ก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องๆ แล้วก็รอเชียร์และรอดูผลงานแต่ละ week ว่าเป็นยังไง แล้วก็รอโหวตด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
โอ้โห
รายการสี่โพธิ์ดำ
ครับผม
ดีงาม
ขอบคุณมากครับ รายการดีมากๆฮะ <laughs> เมื่อกี้พี่เขาบอกมา
ชอบใช่ไหมคะ
ครับ ชอบนะฮะ
คนชอบพี่ตั้มเป็นตุ๊ดเนี่ยค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ครับผม
พี่ตั้มไม่มาด้วย
ตั้มไม่มาเสียดายมากครับผม
น้ องเป็นการแสดงสำหรับตั้มนะคะต้องบอกว่าเขาเต็มที่กับทุกบทบาทมากกว่านะคะแล้วก็รวมไปถึง
ครับผม
ทุกคนจะได้ติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีบทบาทอื่นเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ทุก
ครับ ใช่ครับ
ต้อง
วี
ทุกวันพุธนะฮะ สี่ทุ่ม 20 นะครับผม
สี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันนะคะใช
แล้วก็
่
จริงๆเราเปิดโอกาสเลยนะ
จริงๆ
บอกว่าให้ลองเสนอมาดูว่าอยากเห็นพวกเราสีโพธิ์ดำเล่นละครในสไตล์ไหนเป็น
ใช่ครับ
character แบบไหนก็ลองส่งเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแบบเผื่อไปเสนอพี่ๆเขียนบทนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทำออกมาเป็นละครให้ดูกัน
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นรายการที่พี่บอยปั้นมาก
ครับ
<laughs> พี่บอยสกลเกียรติเก่งไหมคะหรือแบบ
คือ ปั้นเพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยมันยากเพราะว่าพวกเราไม่เคยเป็นพิธีกรมาก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเคยแต่ร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตอย่างเดียวแต่ว่าพอเป็นรูปแบบรายการเนี่ยมันต้องมีการฝึกในเรื่องของการพูดสคริปต์การพูดมองกล้องต่างๆ หรือว่า
อืม
pattern ของรายการว่าคอนเซปต์เนี่ยจะให้ไปในทิศทางไหน
ค่ะ
นะครับผมก็มีการแบบว่า ซ้อมกันเยอะเหมือนกันนะครับผมก็จะออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันแบบนี้นะครับ
มีความสุขแล้วนะคะตอนนี้ที่ได้ทำเพราะว่าอย่างเมื่อวานเราไปถ่ายกันมาเนาะแล้วมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆเพราะว่ามันไหลลื่นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
มีความสุขมาก นะครับ ครับผม
มันได้รับความรู้สึกของการที่เป็นพิธีกรแล้วรับรู้ถึงความรู้สึกของคนที่เราสัมภาษณ์อยู่จริงๆ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
เนาะ
ครับผมก็ขอฝากด้วยกันนะครับรายการ4โพธิ์ดำนะพวกเราทั้ง 4 คนเต็มที่มากๆนะครับรวมไปถึงทีมงานหลายๆคนด้วยที่เขาตั้งใจกับงานชิ้นนี้นะครับแล้วก็อยากให้ออกมาถูกใจกับทุกๆคนให้มากที่สุดนะครับก็หวังว่าคงจะได้มีความสุขกันนะครับทุกค่ำคืนวันพุธ 4 ทุ่ม 20 ทางช่องวันครับ
ค่ะ